อ่าสวัสดีครับวันนี้เจอกับช่อง Airman ดัมซิ่งนะครับ อ่ามารีวิว ทีมงานผู้ใหญ่เสือแห่งเมืองชุมแพ มั่งปลาครับพี่น้องเมื่อนี้มั่งปลา อ่า มั่งปลาได้ครับเด้อเมื่อนี้ โอ้ กองจุ่มปุ่มเลยผม นะครับมาพี่น้องมาเบิ่งเด้อบาน เจอกับแมคโครครับโคปิโก้ครับ โอเบ รุ่นไดบุ มือนี้บ่ได้ขนดินมือนี้มามั่งป้าให้พี่น้องโอ้เมาต้นนี่ไหม โอ้ สิสร้างหนทางบ่นี่ กดติดตามให้เลยครับเด้อพี่น้องเอ้ย ช่องแอร์แมนดัมซิ่งครับน้องไม่มือไม่ อ่า สำหรับผู้มัก รถมักรถขนดินมักรถแมคโคร โอ้ มีต้นไม้งามๆจากต้นบ่ฮะ มากับ เจ้าคนโคครับเมื่อนี่ เออโอ้เทเลอร์ไหม ผู้ใหญ่เสือแห่งเมืองชุมแพ อืม โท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  ไงเทเลอร์รุ่น หัวยาวตัวนี้ นี่แหละครับต้นกำเนิดแอร์แมนลีซิ่งแอร์แมนดัมซิ่งครับ ขับรถเปลี่ยนกันย้อนรถหัวยาวนี่ละ เปิดไปสองคันแล้วหัวยาวแก้วอ้อย มือนี่ขึ้นมา ย้อน เวลาจากหน่อย เห็นรถหัวยาวแล้วมันก็ยังไงได้เดี๋ยวมักก้อนสู้แนวรถนี่ว่าเพื่อนรถนี่ โอ้ขึ้นบ่ละลูกพี่ต่อต่อโกเด้อนั่น มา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 โอ้ มั่งปลามั่งปลาพี่น้องมั่งปลา ติดต่อได้นะครับเด้อสวนชุมแพ หนองแกโคกสูงสัมพันธ์ ต้องการดินถมที่ครับ แมคโครขุด สะ มั่งปลามีหมดครับราคาเป็นกันเอง เออ ติดต่อได้ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลนาเพียงเฮานี่ละ เออนายกเสือ ซื้อก็เป็นตาย่านแล้วครับพี่น้อง นายกเสือ เออมื้อนี้ขออนุญาตมารีวิวครับ กับทีมงาน Airman ดัมซิ่ง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามให้นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือลุ้นกับสิมีคลิป มันๆลงให้เฮาเบิ่งอีก เอามั่งมาบัด โอเบ มั่งไปสู่คนบ่คือนี่ฮะ สุดตอนทางคนละเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็คือสิได้พอสำนี่แหละครับพี่น้องเออ ทีมงานเฮาสิได้เดินทางไปเฮ็ดงานต่อกัน เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับ